โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจะไป AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม XDogs เหมือนเดิมนะครับก็ตอนนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นกิจกรรมจำกัดเวลาเนี่ยเป็นกิจกรรมเปิดหีบนะครับ 8,000 แต้ม 5 ครั้งก็รวมๆประมาณ 40,000 แต้มแล้วก็กิจกรรมนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นกิจกรรมที่น่าจะดีที่สุดในเกมไม่ว่าจะเป็นการได้คูปองได้หีบการันตีใช่ไหมนะครับเลือกตัวละครได้ไอตัวเหรียญตัวนี้เอาไปซื้อของเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันค่อนข้างคุ้มค่าแบบเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะเมื่อเทียบกับตัวอื่นแล้วกันนะครับเนาะกิจกรรมเนี้ยน่าจะดีสุดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาแบบว่า เปิดกาชาเลยแล้วกันแล้วก็นี่ครับมี skin ใหม่มาด้วยนะ มี skin ใหม่มาด้วยเผื่อใครอยากได้นะครับก็สามารถจัดจองได้แล้วกันนะประมาณนี้นะโอเคมาเดี๋ยวเราไปเปิดแบบรัวๆเลยแล้วกันนะครับผมจะเปิดแบบว่า เคลียร์ EXP ก่อนแล้วกันเพราะว่า EXP ผมอ่ะมันเยอะมากๆนะครับประมาณ 7,000 กว่ากล่องอ่ะรวมๆกันประมาณ 7,000 แต้มเพราะว่า1กล่องเท่ากับ 1,000 แต้มใช่ไหมครับเอ้ย1กล่องเท่ากับ1แต้มเพราะฉะนั้นผมมีประมาณกล่องเขียว 7,000 กว่ากล่องเนี่ยก็ประมาณ 7,000 กว่าแต้มนั่นเองนะครับกดไปเรื่อยๆเลยมันจะมีโอกาสได้แค่ตัวละครสีม่วงเท่านั้นนะถ้าจำไม่ผิดกล่องสีเขียวนะครับ อันนี้น่าจะนานหน่อยนะครับกดแบบนานเลยแหละเพราะว่าโอ้โห อย่างที่บอกทีละ10กล่องอ่ะเรามี 7,000 กล่องอ่ะกดเข้าไปครับ กดไปประมาณ700ครั้งอ่ะกดไปเลยรัวๆครับไม่ต้องดูหลักๆคือผมอยากได้ EXP มาอัพตัวละครด้วยเพราะว่าปัจจุบันตอนเนี้ย EXP ไม่พอว่ะกระดูกมีให้อัพแต่ว่า EXP ไม่พอก็เลยเรียกได้ว่าโอ้โหยับอยู่เหมือนกันนะครับกะว่าจะมาเปิดอันนี้1,000 แต้มดูดิเพิ่งถึง 1,000 แต้มครับโอ้โหนานมาก รัวๆไป รัวจัดไปเลยครับ เพราะว่าผมอยากล้างตู้ด้วยอยากล้างไอ้พวกกล่องเขียวกล่องอะไรเดี๋ยวไม่งั้นมันก็เยอะเกินเพราะว่าเดี๋ยวหลังๆไปมาเนี่ยเดี๋ยว EXP เราจะแบบว่าเกินไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้ให้มันคุ้มๆหน่อยอย่างน้อยก็ กดมารัวๆครับกดมาใช้ตอนนี้นะครับ ได้ทีละประมาณ 300,000 700,000 บ้างประมาณนี้นะครับแล้วก็ตอนเนี้ยโอ้โหใช้แบบ EXP เยอะมากทีละเป็นแบบพันล้านอะไรอย่างนี้เลยนะในการอัพนะก็เรียกได้ว่าแบบยาวๆนะครับโอ้โหเหนื่อย ยังไม่ครบ 2,000 แต้มเลยตอนนี้นะครับกดประมาณ700ครั้งอ่ะโอ้โห โอเคประมาณนี้นะครับ ผมว่าถ้างั้นเราพักไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยไปกดต่อนะเพราะว่ามันจะนานเกินไปผมกดสี ส้มดีกว่าครับไม่งั้นมันไม่เสร็จนะดูทรงละ กดสีส้มสีฟ้าดีกว่านะครับไม่งั้นมันไม่เสร็จ ไม่งั้นมันแบบโอ้โหนานเกินอ่ะ ได้ตัวละครลิงได้ตัวละครอะไรมาอยู่นะแล้วก็ตอนนี้ เราได้อีกแล้วครับแล้วก็กดไปอีกเลยก็ได้นะกดไปอีกเลยก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยไปสะสมแต้มทีเดียวประมาณ 8,000 แต้มประมาณ 40,000 แต้มเลยก็ได้นะครับกดไปเลย ได้อีก 8,000 แต้มนะครับนี่ตรงนี้นะแล้วก็รับของครับแล้วก็กดกล่องม่วงต่อนะครับ เดี๋ยวถ้ามันไม่พออะไรยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปกดกล่องฟ้ากล่องอันนี้ต่อนะครับ โอเค รัวๆครับรัวๆไปเลย2,000 แต้มแล้วครับ 2,000 แต้มแล้ว ฮาร์ลีควินดีครับดี โอเคแล้วก็กดกล่องนี้ต่อนะครับ ประมาณ 2,000 นะครับคราวนี้ ประมาณนี้แล้วก็กดกล่องฟ้าไหม กดกล่องฟ้าครับให้มันแบบว่าได้แต้มเยอะหน่อยนะครับกล่องฟ้าได้ทีละ10แต้มมีประมาณ 1,700 ก็ประมาณ 17,000 ครับกดไปเลยอันนี้คือกดไปเลยครับเป็นหมื่นกดไปเลย เนี่ย 6,000 แต้มแล้วนะครับมันสามารถทับซ้อนได้เราไม่จำเป็นต้องไปกดหลายๆรอบนะเราไปแบบว่ากดรัวๆตรงนี้ก่อนเลยก็ได้ครับ เพราะว่าเราต้องใช้ประมาณตั้ง 40,000 แต้มนะครับ 40,000 แต้มเลยนะตอนนี้หีบสะสม 16,000 แต้มแล้วนะครับเห็นไหมมันสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆนะจนถึงประมาณสูงสุดประมาณ 40,000 แต้มแล้วก็ไปดูซิว่าเราเหลือกล่องเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับที่เราจะได้แบบเล่นกิจกรรมอีกประมาณ 24,000 แต้มหรือเปล่ารวมๆเนี่ยกิจกรรมเนี่ยถ้าเราจะเอาให้ครบเซตเราต้องใช้ประมาณ 64,000 แต้มนะครับกดเข้าไปเลยเป็นกิจกรรมที่ดีมากได้ของรางวัลได้ใบกาชาได้ตัวของแบบว่าเศษตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันคุ้มค่ามากๆที่จะแบบเมื่อเทียบกับกิจกรรมอื่นนะ แล้วก็เดี๋ยวผมค่อยไปกดไอตัว กล่องเขียว 5,000 กล่องอีกทีนึงแล้วกันเนี่ย 24,000 แต้มเลยครับตอนนี้ เห็นไหม นี่กดไปเลยครับมันจะทับซ้อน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 กันไปเรื่อยๆนะครับ 2,000 แต้มประมาณนี้นะครับกดรัวเลย รัวเลยครับแล้วก็ได้เอาพวกคริสตัลไปอัพตัวของ ไอเทมอุปกรณ์ตัวละครด้วยนะครับตอนนี้ประมาณ 20,000 แล้ว นะครับ 28,000 แล้วตอนนี้ น่าจะพอนะผมว่าน่าจะพอนะครับน่าจะพอ หีบประมาณนี้ครับเรารับมาเลยปึ้งเข้ามารับปึ้งเข้ามารับปึ้งเข้ามารับปึ้งเข้ามานะครับนะเดี๋ยวเราไปรับของต่อครับ เดี๋ยวเราไปรับของต่อว่าเราเฮ้ยทำไปได้เท่าไหร่แล้วนะครับ สังเกตมันสามารถ stack ได้เหมือนที่ผมบอกเห็นไหมเรารับได้หลายครั้งครับเราแบบ 8,000 แต้มครบ1ครั้งมันก็นับ1ครั้ง 8,000 แต้มครบอีก1ครั้งมันก็นับอีก1ครั้งอะไรประมาณนี้นะสังเกตว่าเราน่าจะได้ประมาณ3รอบนะตอนนี้ใช่ไหม เยอะอยู่โอ้เกือบ4รอบเลยครับนี่ เห็นไหมเนี่ยเกือบ4รอบเลย ใกล้ครบแล้วครับอันนี้เดี๋ยวรับของพวกนี้ด้วย ผมกะว่าจะทำฮาร์ลีควินให้ประมาณ5ดาว แดงมีกรอบนะครับแล้วก็จะไปเอาตัวละครจูกัดเหลียงมาต่อจะทำจูกัดเหลียงมาเล่นด้วยประมาณนั้นนะอันนี้เราก็ จัดกล่อง อันนี้ไปก่อนครับ เอาให้มันหมดก่อนนะครับแล้วก็ไปไล่กล่องสีม่วงแล้วก็กล่องสีส้มต่อประมาณนี้นะ น่าจะพอนะผมคิดว่าน่าจะพอ 2,000 8,000 แต้มนะครับประมาณนี้ 8,000 แต้มแล้วใช่ไหมเราก็กดต่อครับปึ๊บเข้ามา อันนี้ทีละแบบประมาณ200แต้ม 1,000 แต้มแล้วนะครับประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ มา ปึ๊บเข้ามานะครับพอนะคิดว่าน่าจะพอนะครับปึ๊บ 4,000 แต้มนะครับ โอเคฮาริกินมา โอ้ฮาริกินมาต่อเนื่องเลยครับ 6,000 แต้ม โอเคเดี๋ยวเราไปดูหน่อยนะครับว่ามันกี่แต้มแล้วตอนนี้ 8,000 แต้มใช่ไหม อ๋อผมเหลืออีกประมาณ200แต้มครับนี่ประมาณเนี่ยประมาณ100กว่าๆถ้างั้นผมจะไปกดตัวของอันนี้นะครับ ไปกดตัวนี้เพราะว่า1กล่องมันเท่ากับ1แต้มใช่ไหมเรากดประมาณ100เท่าไหร่นะครับประมาณ180ใช่ไหมนะครับกดไปเลย เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกิจกรรมอื่นต่ออีกทีนึงนะครับเนี่ย 8,000 แต้มแล้วนะครับ 8,000 แต้มปุ๊บเนี่ยให้เราพอครับแล้วก็มารับของก่อนปึ๊บเข้ามา ปึ๊บเข้ามานะครับประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวไปรับของครับ 8,000 แต้มเสร็จปุ๊บเรียบร้อย5ครั้งนะครับแล้วก็มันจะมีกิจกรรมนี้ต่อถ้าเราเลือกกิจกรรมหีบต่อเนี่ยเราจะเปิดได้อีก12ครั้งนะครับก็คือประมาณอีก 24,000 แต้มเดี๋ยวไปดูของก่อนพอไหมอันนี้ประมาณ 6,000 7,000 แต้มครับประมาณ 7,000 แต้มนะครับอันนี้ 7,000 แต้มอันนี้อีกประมาณ800อันนี้อีกประมาณไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่านะครับแต่ว่าเหลือระยะเวลาอีกประมาณ7วันผมสามารถซื้อกล่องได้ก็ถ้าเราอยากจัดก็คือจัดต่อได้นะครับเพราะว่ามันก็ค่อนข้างคุ้มอยู่เราก็ใส่ต่อเลยแล้วกันครับไม่พอก็เอากล่องของเขียวนะครับประมาณนี้นะไม่พอเราเอากล่องเขียนต่อนะครับกล่องเขียวต่อเลยกดไปเลยครับ อันนี้เราสามารถทับซ้อนได้เพราะว่ากิจกรรมเนี้ยมันก็ค่อนข้างคุ้มค่านะครับพูดตามตรงเลยคุ้มค่านะครับ น่าจะคุ้มแบบว่าที่สุดแล้วมั้งนะครับในกิจกรรมแบบแทบจะทุกอย่างเลยเพราะว่าถ้าเราเปิดหีบต่อใช่ไหมเราเปิดกิจกรรมหีบอีกรอบนึงอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะได้ของมาคืนค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าใครจะเก็บไว้รอรอบหน้าแบบไม่ใส่ประมาณ 64,000 แต้มก็ได้เหมือนกันนะครับเก็บไว้รอรอบหน้าเพราะว่ากะเอาชัวร์เนี่ยประมาณ 8,000 แต้มแล้วใช่ไหมนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดหีบเขียวให้มันหมดก่อนเลยแล้วกันหีบเขียวมันได้มาจากการเปิดด่านดันเจี้ยนธรรมดาน่ะมันแบบยังไงมันก็ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมกดอัดตรงนี้ไปเลยแล้วกันยาวๆนะครับ เอาให้มันแบบว่าหมดไปเลยเรากดไปประมาณ 200-300 ครั้งแล้ว อย่างน้อยก็อ่ะซัดให้มันจบๆไปเลยครับ ได้อยู่ประมาณ 50,000 แต้มเอ้ยได้อยู่ประมาณ 5,000 แต้ม เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีประมาณแบบว่าประมาณ 8,000 แต้มใช่ไหมบวกกับอีกประมาณ 5,000 แต้มก็เป็นประมาณ 10,000 กว่าแต้มแล้วก็น่าจะได้ของจากของขวัญอันเนี้ยมาอีกไอตัวที่เรากดไปนับแต้มเนี่ยข้างบนเนี่ย กิจกรรมเนี่ยมันคุ้มตรงที่เราเปิดมาเราเอาของจากกิจกรรมแล้วได้รับของจากตัวของหีบที่เราสะสมแต้มไปอีกเนี่ยมันเป็นการเปิดวนนะครับมันคุ้มกว่าตัวของกาชาด้วยซ้ำกาชาเนี่ยกว่าจะเก็บได้แต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหลากเลือดนะครับบอกเลยแต่ว่าอันนี้คือซัดทีเนี่ยก็เรียกได้ว่ายาวๆครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกดไป เป็น100 ครั้งอ่ะนะครับประมาณอีกประมาณ400 ครั้งใช่ไหมกดอีกประมาณ400 ครั้งครับกดจนมือหงิกอ่ะ รัวจัดครับไม่ต้องสนใจ ซัดไปเลยเดี๋ยวมันจะไปนานตอนที่เราไปเอาของขวัญคอลเลกชันนะครับแล้วก็ไปอัพตัวละครเนี่ย สะสม 50,000 แต้มแล้วตอนนี้นะครับ 50,000 แต้มแล้วแป๊บเดียวเราต้องเก็บประมาณ 64,000 แต้มครับกดรัวจัดครับไม่ต้องสนใจทีละแบบ10 แต้มอ่ะนะครับกด10 ครั้ง10 แต้มเงี้ยเพราะมันกอง1กล่องก็1แต้ม เดี๋ยวมาดู EXP ดูอะไรที่เราได้เนี่ยน่าจะเยอะพอสมควรนะครับ กด 1 ครั้งเนี่ยก็ได้ประมาณ EXP ล้าน 2 ล้านอยู่นะ ทีละ 3 4 5 แสน 7 แสน สูงสุดน่าจะได้ 7 แสนมั้งครับ EXP นะตอนนี้ รัวรัวเลย อีกประมาณครึ่งหนึ่งครับ โอเค อีกประมาณ 250 ครั้งครับ กดไป เมื่อกี้เราเหลืออยู่ 480 ใช่ไหม เมื่อกี้มันเหมือนแบบแหลกๆหน่อยนะ ผมก็เลยแบบมาแบบว่าออกเข้าใหม่นะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บกดรัว อีก 200 รอไปก่อนแป๊บหนึ่ง รอไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูผลประกอบการนะครับ ว่าได้อะไรบ้าง แล้วก็วันนี้คิดว่าน่าจะทำฮาร์ลี่ ตัวของดาวเพชรได้ไอตัวของดาว 5 ดาวแดงได้ แต่ว่าผมจะไม่ทำฮาร์ลี่ให้ดาวเพชรนะ ผมกะว่าจะไปทำตัวของจูกัดเหลียงต่อเอาไว้ลง PVP เอาไว้แบบว่าตีอีเวนต์บอสอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวของจูกัดเหลียงเนี่ย พออัพมาเป็นแบบระดับแบบว่า 5 ดาวแดงมีกรอบเนี่ย โอ้โห มันโคตรสุดครับ มันเพิ่ม damage ทุกๆ turn 8%ให้ตัวเอง แล้วก็การโจมตีของเขาเนี่ย 6 ครั้งสร้าง damage 3 ครั้งเนี่ย 420% เพราะฉะนั้นโจมตีบอสตัวเดียวเนี่ย 6 ครั้งเนี่ยทำ damage เป็น 1,000% นะครับ มันแรงแบบเวอร์เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันได้รับ damage แบบว่ามีโอกาสได้รับ damage แบบว่าไม่มีโอกาสไม่ได้รับ damage เลย 25% เอาไว้ PVP เอาไว้ยืนหน้าเลยก็ได้ แถมมันยังดูดเลือดได้อะนะครับ เป็นตัวละครที่ยืนโง่ๆก็เก่งมากๆแล้วประมาณนั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบ ปัจจุบันเรียกได้ว่าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันปัจจุบันตอนเนี้ยเขาเปิดมาประมาณ 6-7 เดือนน่ะ ตัวของจูกันเหลียงยังเป็นอันดับหนึ่งนะครับในการ PVP ในการลงด่านในการทุกอย่างอ่ะเขาอัพเป็น 5 ดาวเพชรเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าผมก็เลยอยากลองทำตามดูแล้วกันว่าเฮ้ยมันใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะผมก็เลยเอาฮาร์ลีควินเนี่ยให้ประมาณดาวแดง 5 ดาวแดงมีกรอบเพราะว่าตอนนี้ผมสามารถเล่นฮาร์ลีควินเนี่ยเกือบจบด่านเทพได้แล้วนะครับก็คือตอนนี้อยู่ด่านประมาณด่าน 211ถ้าทำตัวของจูกันเหลียงมาเพิ่มก็น่าจะผ่านได้ง่ายๆเลยครับ skill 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 ไปเลยนะครับแต่ว่าตัวของฮาร์ลีควินมันก็เทพนั่นแหละนะครับถ้าจะพูดคือมันเก่งมากๆในการเอามาลงด่านลงอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าตัวอื่นมันก็ต้องแบบเล่นด้วยอ่ะถ้าเล่นฮาร์ลี่ตัวเดียวก็แบกได้แหละนะครับแต่ว่าทำตัวอื่นมาช่วยด้วยก็น่าจะดีกว่านะเพราะว่าผมไม่ได้กะเล่นให้มันเป็นแบบว่าขึ้นดาวเพชรนะเพราะว่าผมกะว่าจะขึ้นดาวเพชรตัวของแบบว่า ไอตัวของ ไอ้เหี้ย ผมลืมเลือกกิจกรรมกล่องไอ้เหี้ยเอ้ยผมว่าแล้วทำไมแต้มมันไม่เด้งขึ้น ผมกดไปประมาณหมื่นกว่าๆเท่ากับเสียของฟรีเลยครับโอ้โห แบบนี้เก็บไว้รอบหน้าครับไม่ควรเก็บไม่ควรกดต่อแล้ว ไอเชี่ยผมลืมกดกิจกรรมว่าแล้วกิจกรรมไม่เด้งขึ้นโอ้อย่างพลาดเลย ผมแบบเบอร์ครับเมื่อวาน stream เยอะไปหน่อยโอ้โหลืมกดครับถ้างั้นก็ โอ้ผมว่าเก็บไว้เล่นรอบหน้าดีกว่าไม่งั้นมันไม่พอครับไม่พอไม่พอ ไม่พออ่ะกดอันนี้ไปครับโอ้ยังโง่เลยไอ้เหี้ย โอ้ my god
ของฉันให้เธอดู
โอ้โหอย่างแบบ อย่างเซ็งเลยครับอย่างนี้ กดไปประมาณ 17,000 มั้งเมื่อกี้ประมาณหมื่นกว่าๆครับโอ้โห อ๋อถือว่าไม่เป็นไรแล้วกันครับไม่เป็นไรช่างมัน โอ้ตาย กูแบบปึกจัดเลยครับเมื่อกี้ โอ้ ฮารี่มันจะได้ไหมนี่ตอนแรกว่าจะเอาฮารี่ดาว
แก่แล้ว
โอเคได้ไหมดูหน่อยดิ โอ้ขาดอีก40เศษครับ ขาดอีก40เศษโอ้ตายชีวิต ผมพลาดจัดเลยโอ้โหหมื่นกว่าแต้ม มันปกติมันจะครบแล้วครับมันจะครบแล้วอันนี้ถ้าเรากดไปมันจะได้อีกประมาณ 5,000 แต้ม เราต้องการประมาณ 6,000 แต้มอ่ะกดไปอีก 6,000 แต้มครับโอ้ ผมแบบเอี้ยพลาดจัดเลยผมเบอร์ว่ะผมนึกว่าผมกดแล้วนะตอนแรกอ่ะ ผมนึกว่าผมกดไปแล้วจริงๆนะ นึกว่าตัวเองกดไปแล้วครับ โอ้ตาย อีกประมาณ400มั้งครับอีกประมาณ400โอ้ชีวิต600ใช่ไหม โอ้พอดีครับได้ประมาณนี้แหละโอ้โหตายแล้วชีวิตผมแบบ ปึกจัดเลยว่ะ ฮารี่ครับทำฮารี่ต่อ พอดีครับขึ้นได้แล้วนะครับแล้วก็ไปขึ้นตัวของ skill ดาวแดงของเขานะครับไปซื้อตรงนี้ก่อน โอ้ผมไม่น่าพลาดเลยแบบเฮี้ยหมื่นกว่าแต้มอ่ะมันได้ของแบบโคตรจากไอพี่มหาเยอะเลยนะแต่แบบพลาดว่ะ ปลุกพลังครับบวกพลังมาอีกแล้วก็อันนี้ไปเรียกได้ว่าไปอัพดาวเพชรต่อดาวเพชรเนี่ยมันจะไปอยู่ในนี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับไปตัวของเนี่ยดัดแปลง นี่ดัดแปลงสัตว์นะครับเราสามารถใช้ฮารี่ในการดัดแปลงได้แล้วก็ตัวนี้นะครับมันต้องแบบว่าอย่างที่บอกมันต้องมี item มีอะไรด้วยแต่ว่าผมอะทำฮารี่ประมาณ5ดาวแดงมีกรอบพอแล้วเดี๋ยวผมจะไปอัพตัวของจูกัดเหลียงต่อนะประมาณนั้นนะครับตอนนี้ก็เอาประมาณนี้แหละนะครับชิวๆไปก่อนนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะก็เรียกได้ว่าอัพคอลเลคชันต่อนะครับเนี่ยประมาณนี้เราจะได้ของเยอะมากนะ โอ้พลาดแบบเฮีย คือผมไม่ได้แบบไม่ได้มานั่งดูด้วยอ่ะก็เลยแบบ พลาดไปเลยครับหลายๆคนก็คงจะบอกว่าเอ้ยพี่ลืมอัพลืมกดกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยถ้า stream อยู่เนาะแต่ว่าอันนี้คือไม่ได้ stream เลยมันก็เลยแบบว่าเละตุ้มเปเลยครับคราวนี้ เละตุ้มเปไปเลยโอ้โหโคตรยับเลยครับ
แข็งตกแล้ว หิมะน้ำแข็งตกแล้ว
โคตรของโคตรยับเลยตอนนี้คือแบบเฮียแบบโคตรเซ็งอ่ะเพราะว่ามันน่าจะครบประมาณแบบ 20,000 กว่าแต้มอยู่นะประมาณ 24,000 แต้มน่าจะครบนะเมื่อกี้ แต่ว่าเราลืมกดไงก็เลยแบบ
เจ้าก็แค่คนที่ขายชีวิต
เบอร์อะนะครับเล่น รี ID ของ Black Clover เยอะไปนะก็เลยเริ่มหลอนๆแล้วตอนนี้ เริ่มหลอนๆน่ะโอ้โห my god นะครับ
ข้าจะดูซิว่า เราต้องกินอาหารเม็ดสาม วันนี้เลือดสด รู้สึกว่าวันนี้จะสูงขึ้นอีก
ผมหลอนไปเลยตอนนี้ผมเบลอเลยอะ เบลอไปเลยแบบโอ้โหกูพลาดไปกี่อันวะเนี่ย ประมาณ 17,000 แต้มนี่คือได้กล่องมาประมาณ100กว่ากล่องเลยนะกล่องเลือกเศษนะครับ มันแย่มากสำหรับผมนะตอนนี้คือแบบเครียดเลยวะเนี่ย โอ้ my god นะครับแบบอย่างเซ็งเลยตอนนี้ อย่างเซ็งอะแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ครับแล้วก็เปิด กาชาต่อไปสู้ต่อไปเพราะว่าตอนนี้ XDogs ผมไม่ได้ เติมเงินเลยนะครับตอนนี้คือไม่ได้เติมเงินเลยเล่นแบบสายฟรีอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบรู้สึกว่าค่อนข้างชอบกับเกมนี้มากๆในการเล่นนะเล่นไปเล่นไปแล้วก็เก็บของสายฟรีก็ไม่ได้ซีเรียสครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากนะประมาณนี้แล้วก็คอลเลกชันได้อะไรบ้าง โอเคได้คูปองมาอีกนะครับ
มนุษย์ที่โง่เขลายอมรับการลงโทษของพระเจ้าเถอะ
ได้ใบกาชามาอีก200ครับเยี่ยม โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็เพชรที่ผมได้มาเนี่ยจากตอนแรกมีประมาณคูปองมีประมาณ 180,000ใช่ไหมเป็น 180,000ครับกิจกรรมนี้คือได้ของเยอะมากครับเยอะแบบเยอะจริงๆเลยนะ ประมาณนี้นะก็เรียกได้ว่าโอ้โหแตกไปนะครับแตกพ่ายไป1อันแต่ว่าฮาร์ลีควิน5ดาวมาก็ดีแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำจูกัดเหลียงต่อนะจูกัดเหลียงเนี่ยผมจะทำให้เป็นแบบว่าเป็นตัวแบกอีกตัวหนึ่งเลยนะครับกะว่าก็น่าจะต้องใช้ทรัพยากรเยอะอยู่น่าจะต้องเล่นอีกประมาณ2เดือนเลยนะกว่าจะแบบดาวแดงได้เพราะว่าไม่งั้นมันแบบไม่พอครับอันนี้ก็คืออัพมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลีโอพัตตาครับซัดมาก่อนนะครับโอ้โหตอนนี้คือแบบอันนี้เยอะมากอย่างที่บอก เรียบร้อยครับแล้วก็อัพตัวนี้ต่อนะครับมันต้องอัพทุกตัวนะครับให้อยู่ประมาณแบบว่าเท่าๆกันนะ ประมาณนี้แล้วก็เราใช้กล่องอันนี้ไปเลยครับผมเก็บสะสมมาเยอะนานมากนะไม่รู้จะพอไหมไม่น่าพอครับ กดไป ไม่พอเนี่ยถ้ามัน 4,000 แต้มทั้งหมดเราจะอัพตัวละครหลักเราได้ อัพตัวละครหลักเราปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะแบบก้าวกระโดดก้าวกระโดดก้าวกระโดดไปเรื่อยๆประมาณนี้นะก็เรียกได้ว่ารออัพตัวละครให้มันเป็นแบบว่า 4,000 หมดทุกตัวก่อนแล้วกันนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะมาไล่ทำตัวละครอื่นเนี่ยไปต่อเรื่อยๆไปต่อเรื่อยๆนะครับไม่งั้นก็คือแบบ พลาดครั้งเดียวอะเราเบลออะไม่เป็นไรหรอกนะครับเราแค่เบลอนะตอนนี้ก็แค่เบลอก็เลยแบบโอเคช่างหัวมาแล้วกันนะครับประมาณนี้โอเคมาหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ